สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นรถพ่วงซิ่งทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator สอง ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเอ่อ Volkswagen นะครับ เป็น สิบล้อซิ่งนะฮะสไตล์บราซิลนะครับวันนี้ ก็ของแต่งไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ผมมีมอดล้อมาให้นะครับ มอดล้อสวยๆนะครับ รถคันนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็มีเสียงมาในตัวเลยนะครับ ลงไฟล์เดียวก็จบเลยนะฮะ แต่ลงล้อเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ล้อด้านหลังเนี่ย สามารถเอาขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงเนาะกดตัว U ครับผม อันนี้ผมเลือกเป็นหกคูณสองทับ ทับเลยทับทับนี่แหละมันมีทับอยู่ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เท่นะเท่มากนะครับ เป็นสไตล์บราซิลนะครับผมเครื่องยนต์นั้นมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ แต่อันนี้ผมในคลิปผมเลือกเป็นเครื่องที่เดิมๆเลยนะครับ อันแรกนะครับเครื่องตัวแรกก็ไม่ค่อยแรงนะครับ ก็หนึ่งร้อยกว่าแรงม้าเองนะครับ โอเคเนาะ ภายในก็สวยงามนะครับ กระจกก็ปิดเปิดได้นะครับตามปกติใส่เบาะซิ่งมาให้นะครับโอเคเนาะไปดูกันเลยครับว่าผมดาวน์โหลดและติดตั้งยังไงนะครับลงให้ดูด้วยแต่งให้ดูด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลยครับ let's go เอาละครับคุณผู้ชมครับวิธีดาวน์โหลดนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับก็มีอยู่หนึ่งลิงก์นะครับผมก็ กดแสดงขึ้นมานะครับเอ่อกด ดาวน์โหลดนะครับปุ่มสีเหลืองรอสักครู่นะเอ่อเราต้องติ๊กตรงนี้ด้วยเดี๋ยวนี้มีเช็คแบบนี้ด้วย ความปลอดภัยสูงเนี่ย <laughs> แต่ก่อนไม่มีนะครับตอนนี้มีแล้วนะครับ รอสักครู่นะฮะขนาดไฟล์หนึ่งร้อยยี่สิบสองเมกะบิตนะครับผมอันนี้เป็นไฟล์ WinRAR นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ Show in folder ครับผม ทีนี้ปิดเบราว์เซอร์ออกไปดับเบิลคลิกนะครับเปิดไปดูแป๊บหนึ่งโอเคเราต้องใช้ ไฟล์ เอส ซี เอส ที่อยู่ข้างในไฟล์บีบอัดที่เราดาวน์โหลดมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้เปิดตำแหน่งโฟลเดอร์ mod ขึ้นมานะครับ document นะครับไปตรง Euro Truck Simulator สอง ไปตรง mod ครับผมอันนี้รถคันเมื่อวานผมขอลบทิ้งไปนะครับ แล้วก็ใส่คันนี้เข้าไปนะฮะเปิดไฟล์บีบอัดที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับก็ใช้ ไฟล์ที่เป็น .sch ที่อยู่ข้างในไฟล์บีบอัดที่เราดาวน์โหลดมานะฮะ ลากเข้าไปครับผมฟรึบปัง แค่นี้ครับเรียบร้อยครับผมทีนี้เราก็เข้าเกมได้เลยให้คุณผู้ชมอ่ะพอเราเข้าเกมเสร็จนะฮะให้คุณผู้ชมไปตรง Mod Manager นะครับปุ่มสีเหลืองเลยนะฮะเวอร์ชันที่ผมใช้ณตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับผมจะใส่ตัวรถเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวล้อเนี่ยถ้าไม่มีตัวล้อนะฮะเดี๋ยวผมใส่เพิ่มทีหลังนะครับล้อผมมีเยอะเลยนะครับผมแปะไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะฮะ โอเคเนาะ เอาทีนี้เข้าเกมครับผม ทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมไปตรง Truck Dealer นะครับ แล้วก็ไปตรง Mod Dealer นะฮะเอ่อไม่ขึ้นมาฮะอืมเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันมากับผมลืมใส่หรือเปล่าเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีความผิดพลาดอะไร ลืมใส่ mod เข้ามาเหรอ ที่ผมเลือกแล้วนะ อ๋อผมก็ใส่เข้ามาแล้วนี่ แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวไปตรง Truck Dealer ใหม่ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนโปรไฟล์หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีแฮะเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมผมใช้โปรไฟล์อื่นที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะเอ่อ shop ตรง shop truck เนี่ยมันปลดล็อกหมดนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโปรไฟล์แป๊บนึง นะครับโอ้ยตายเปลี่ยนโปรไฟล์ครับเอาอ่ะโอเคผมใช้โปรไฟล์นี้แหละนะครับเดี๋ยวเช็ค ตรง Truck Dealer โอเค ผมว่ามันต้องมีสักรถแหละนะฮะเดี๋ยวผมลองหาดูก่อน ไม่รู้ว่าอยู่ shop อะไรนะครับก็โอ้ใช้เวลาค้นหาอีก โอเคเจอแล้วโอ้โหแจ็คพอตครับผม ปัง shop man นะคุณผู้ชมนะครับไปตรง shop man เลย <laughs> แล้วล้อก็ไม่ตรงด้วยนะครับให้คุณผู้ชมกด อ่า customize นะครับผม ช่วงล่างนี้ให้เลือกเป็นหก หก สอง เอ้ยหกคูณสองนะฮะหรือเอาเป็นหกคูณสองแบบยกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ตรงนะครับ หรือว่าเอาเป็นหกคูณสี่ก็ได้ ผมเอาแบบยกแบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ล่ะ ดูเหมือนว่า เออเอ้ยมีเครื่องยนต์มาให้ด้วยนะ เอาเครื่องเดิมไปก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าตัวไหนที่มันไม่มีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแล้วทีหลังนะครับ เกียร์ก็ใช้เกียร์เดิมเลยนะครับ สิบสอง เกียร์เนาะ อ่า มาดู ภายในล่ะ เออ อันนี้ อันนี้นะครับ นี่จะเป็นของแมนนะครับ เออ อันนี้เป็นของเขานะครับ ใช่ โอเค เลือกอันนี้นะครับ standard ตัวนี้นะครับผม ตัวที่สามนะครับ แล้วก็สีครับผม คือผมเอาเป็น ตัวนี้ขอเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ต้องสีแดง <laughs> เอาเลือกครับ เลือก part ครับผม เอาเป็น part สีแล้วกันนะครับ ตรงนี้ล่ะ เออ อันนี้สวยนะ อืม เอาเป็นสี แล้วตรงนี้ล่ะครับ ตรงนี้คืออะไร อ๋อ วันนี้จะเลือกแบบไหนก็ตามใจเลยนะฮะคุณผู้ชม ผมเลือกเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ แล้วก็เสาอากาศครับผม เสาอากาศนี้ฟิล์มครับ ผมมันต้องฟิล์มแบบนี้นะฮะ ถึงจะหล่อนะครับผม <laughs> นี่ บังแสงครับผม โอเค เอาสีแดงเหมือนกันนะครับ รถคันนี้สีแดงนะฮะ อันนี้ไม่มีผลครับ เอาเป็นแบบเดิมไปก่อน อันนี้เครื่องปรับอากาศนะฮะ อันนี้กระจก อันนี้คืออะไร เงาของรถนะครับผม ไม่เอาดีกว่านะฮะ อันนี้คืออ๋อของที่บรรทุกนะฮะ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับว่าจะบรรทุกอะไรนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถ ขับเล่นนะครับ รับจ็อบไม่ได้ อืม มีมะเขือเทศด้วยนะฮะ มีถูกใจผมอยู่อันนึง อันนี้ <laughs> หมดหรือยังครับ ด้านหน้าน่าจะหมดแล้วนะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นท่อนะฮะหรือเปล่า ท่อหรือถังน้ำมันเนาะ ถังน้ำมันครับผม เอาแบบกลมครับผม โอเค ตรงนี้นะครับ เหลี่ยมตรงนี้จะมีเอ่อบังฝุ่นนะครับ อันนี้เลือกตามใจเลยนะครับ อ๋อ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาอันไหน มีเยอะพอสมควรนะครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออ มีสีแดงวะ เอาสีแดงแล้วกันนะฮะ หมดหรือยังครับเนี่ย หมดด้านมาด้านหลังตรงนี้ มีไฟตรงนี้นิดนึง มาดูล้อครับผม คุณผู้ชม ล้อนะฮะ ล้อ โอ้ ไม่มีมาให้นะครับ เดี๋ยวใส่มอดล้อเอา ทีนี้ก็หมดแล้วเหรอ นะฮะ ของมันมีนิดเดียว ไปดูภายในสักนิดนึง เฮ้ย original อันนี้ครับ อันนี้เท่ครับผม โอ้ ไม่ใส่ ไม่ใส่ พวงมาลัยจิ๋วฮะ อันนี้เบาะครับ อู้ เบาะซิ่งนั่นน่ะ เออ เท่เท่ อันนี้เท่ ตีมันมี ไม่มี มันไม่มีอันนี้เหรอ อ่า สติ๊กเกอร์ไม่มี อันนี้วิทยุนะครับ ผมขอแบบแบบนี้แล้วกันเนาะ หมดแล้วนะครับ โอ้ ของแต่งนิดเดียวนะฮะ ก็เป็นรถแบบ สบายๆนะวันนี้ <laughs> รถแต่งแบบไม่เครียดนะ โอเค เดี๋ยวเราลองซื้อดูครับ แล้วพอผมจะไป อ่า เทสเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ซื้อดูนะฮะ ลงมาแล้วนะครับ สวยงามครับผม โอ้ มีกระตุกนิดนึง มีโหลดแมปนิดนึงครับผม โอ้ หล่อเนี่ย ติดฟิล์มมาด้วยนะครับ โอ้ ฟิล์มสวย อันนี้ถังอะไรเนี่ย ถังน้ำครับผม รถบรรทุกถังน้ำ โอเคนะ เสียงมีนะ โอเค กระจกก็ใช้งานได้นะครับ โอ้ แตรซิ่งด้วย โอเค ตั้งค่าเสียงตรงนี้นะครับ โอ้ มองประมาณนี้แหละนะครับ สุดละ อ่ะ เอาละนะฮะ เอารถสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้แต่งน้อยนะครับ แต่ก็สวยอยู่นะ ถ้าใส่มอดล้อเข้าไปเพิ่มเนี่ย สวยแน่นอนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ มีรถสวยๆแปลกๆนะ ก็จะเอามาลงอีกนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม